วีรกรรมปราบฮ่อ หลวงพ่อพระไสย สะพานมิตรภาพไทยลาว กราบสวัสดีพี่ๆน้องๆสู่ผู้ทุกคนครับ มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อเหมือนเก่าเหมือนเดิมครับ กับช่องนายพงอ้วนคนโก้เมืองหนองคายครับผม ไปไปเบิ่งคลิปม่วนๆเฮฮาปาร์ตี้กันได้แล้วครับ
เอาครับพี่น้อง
ใส่ทาง
อันนี้อันนี้ งานแรกของปีครับผมกำลังพ่นสีรองพื้นครับผมรถตู้ครับรถตู้ครับ จากสร้างเน่งสร้างเน่งครับผมสร้างเน่งเน่งกาลาเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้งานแรกของปีครับผม
หนึ่งโกเซโร่
อืม บ่บ่ได้ เขา ใส่หลายซื้อบ่ได้แมนแมนแมน อันนี้เด้ออันรถผมคันแรกของของเพิ่นเลยเพิ่นว่าแมนแมนหรือบ่แมนเดี๋ยวจะเบิ่งอีกรอบนึงเด้อพี่น้อง ตอนนี้เอางานดิบครับมาพ่นตอนนี้กำลังรองพื้นอยู่พี่น้อง ฝนก็ตกยักสิแล้วทันบ่ทันดอก
พอ
อืม เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเบิ่งรถนายพงอ้วนว่าจะเป็นจังไดเดี๋ยวผมสิถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งอีกรอบนึงเด้อครับ
เอาแม่งตัวเอาเอาตัวมาล่างเลย เดี๋ยวจะได้พ่นพร้อมกันเลยกา
อันนี้รองพื้นนะครับพี่น้องเงาครับผมบ่มีย่อยผมบอกเลยเลย
รวมเลยรวมเลย
บ่มีย่อยครับบ่มีย่อยเดี๋ยวจังนั่นอีกรอบนึงครับพี่น้องว่าจะเป็นจังไดเนาะพี่น้องเดี๋ยวพ่นสีก่อนจังว่ากัน นะครับ อืม พี่น้องอันนี้คือพ่น ไอชุดกระจังหนาครับสีบอลที่เดียวกันกับรถครับผม
อยู่ในยี่เจ็ด
อันนี้รอบแรกนะครับพี่น้องเฮ้ยเขาบ่ต้องบอกให้เจ้ามันอันนั้นของไผของมันตัวหัวหน้า อันนี้จากสร้างโตโยต้าเก่าครับผมพี่น้อง บายช่างช่างเน่งช่างเน่งครับผม ฝอไร่เด้อบ้านเกิดเมืองนอนฝอไร่บ้านหนองคุ้ยครับ เห็นบ่
แม่นครับแม่น
เออ
แม่นครับแม่น
เอาอีหลีครับบ้านหนองควายนะครับผม อำเภอฝอไร่จังหวัดหนองคายนะครับผม
โอ้ยไงปุ๊ก
นี่รอบแรกเลยพี่น้องแต่ว่าเรามีเทคนิคของผมโอ้ยเก๋วดีวะ เนียนครับผมวางดากเล็กหน่อยบอกเลยก่อนเลย
มันมีท่าแป้ง
อืม สวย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 ครับผม
เจ๊ก็เมียหรอวะใส่รถตัวพ่อมันมาได้
อันนี้เขาก็ล้อพื้นเสร็จปุ๊บเขาพ่นสีจริงครับอันนี้ นี่ครับผมถ่ายให้ผมสดๆเลยพี่น้อง นะครับ เน่งกาลาเดอร์พี่น้องอยู่หมู่บ้านสมาร์ทแลนด์นะครับห้วยปราบนะครับผม ผมบอกเลยเกี่ยวๆครับราคาบ่แพงครับผมถือแก่เฮดวี นะครับผมแต่ว่าพอได้ค่าสีค่าน้ำค่าทางกันแหละ แต่ละคน นะครับอ่าเพราะว่าเพิ่นก็เพิ่งมานั่นใหม่นะพี่น้องเออ
ตกงานมันนะ
เออ
หาแนวเฮ็ด
นะครับโอ้แต่ว่าผมบอกเลยสีเนียนครับผมพี่น้อง เราเห็นเนียนอยู่ อืม ผมบอกเลยว่าเราเป็นสร้างเก่าอยู่โตโยต้าเด้พี่น้องเราเป็นสร้างสีเก่าอยู่โตโยต้าไหม นะครับ โอ้สุดยอดครับ
อืม
คนไหนเห็นเลยพี่น้อง อันนี้ พ่นอยู่บ้านนะพี่น้องอืม
ผมมีของผมของอย่างนี้
ผมมีห้องอบห้องยังครับเอาดิบๆกันเลย
โอ้ยเขาก็บ่มีอบดอก
ครับผม
อบน้ำโอกันเลย
นะครับอันนี้สีเป็นเม็ดนะพี่น้องเห็นบ่ที่ว่า แวบๆแวบๆนี่มันเป็นเป็นประกายครับผม จานพ่นเกลือให้แน่นะวะ พ่นเกลือบสีเงินเท่ดีวะ
จังลีจังไรอยู่ตัวที่
<laughs> โอ้เท่เท่เท่โอ้เจ๋วดีวะ โอ้งามหลีวะเนาะ
งาม
งามอยู่เด้
งามอยู่เลย
โอ้สุดยอดครับพี่น้อง
ย่อย่อพี่บ้าพี่ก่อนเนี่ยเนาะ
บ่อีหลีเด้อาจารย์บ่ได้ตั้งย่องงามอยู่ ของแท้ครับผม เอ๊ะวันนี้ เอาตัวนั้นมันจะเป็นห้อยเด็กๆตรงนี้
แม่นแม่น
อ๋อเอา
มันนั่นผมอย่างมันแตก
เออ สดสดร้อนๆเลยนี่พี่น้อง ให้พี่น้องได้เบิ่งเลย ครับผมนี่พูดให้เห็นเลยล่ะผมบอกซื้อรถ นะครับผม เดี๋ยวมืออื่นเขาจะ พ่นกันชนหลังด้วยพี่น้องของผมมันหลอกของนายพงอ้วนก็ยังไทยเบิ่งกันแหละครับ เดี๋ยวจะเบิ่งกันเดี๋ยวคลิปนี้หนาหลังเดี๋ยวถ้าเบิ่งพร้อมกันเลยครับ ว่าสีจะเป็นแบบไรครับผม นะครับตัวรถตอนนี้รถมีสองคันครับผมฝนตกแน่ก็สียากแน่นะครับพี่น้อง เออนะครับ สีเขาสร้างคนจัดการมาให้เองครับผมพี่น้องมักสีไหนให้มีสีเอามาได้ครับผม นะครับมักสีไหน ให้เอาสีไม่สร้างคนให้ก็ได้ครับผม นะครับราคามิตรภาพอยู่แล้วตามแบ่งปันกันใส่ กันชมไปพี่น้อง เอาถาเบื้องตอนพ่นแล้วการติดตั้งเนี่ยเนาะพี่น้องเนาะนะ เดี๋ยวจังมาเคลือบ พ่นสีเคลือบแล้วก็จังไปเบื้องการติดตั้งกันว่าจะเป็นแบบใดครับพี่น้อง เอาสละยังไปเบื้องกันครับ อันนี้มันห้อยน้ำไหลไปเนาะ ก็ไปยังเนาะน้ำ โอ้งามเลย
มัน มันอยู่ในมุมนี่ซื้อมันก็เลยพอเห็นนี่เห็นบ่มันถือแสงมันมันที่ออกขาวจั่วเลยมันถือแสงขาวจั่วเลยแหละ
อืม มาพี่น้องบัดนี้เฮามาต่อกันพี่น้องเมื่อกี้เนี่ยเฮาพ่นสองรอบเสร็จเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องบัดนี้ เฮาจะมาพ่นสีเคลือบนะครับเคลือบเงาเคลือบเงาเด้บัดนี้
ตัวเอ้ยลงมาเด้อตัวเอ้ย
เคลือบเงาเคลือบเงาพี่น้อง
ออกหาได้ได้ข้าวกันโต้
เคลือบเงาพี่น้องบัดนี้เงาวับเลยบัดนี้ พ่นกันให้เห็นเลยพี่น้อง บ่ได้หมกเม็ดหรอกครับผมทุกขั้นตอน นะครับทุกอนูรูขุมขนครับผม บอกให้ได้ ย่ำย่ำไอ้เราเคยอยู่โตโยต้ามาก่อนครับ อยู่ลายเพ้นอยู่ลายเพ้นครับอยู่ลายเพ้น กับเขาปรับลมให้มันได้นะครับ
ลมยังวะ ไม่แห้งหรอ
มีพัดลมครับ
พ่นกันให้เห็นเลยพี่น้อง นะครับ
ทำ ทำสีกันชนภายในกี่นาทีวะเนี่ย
ไหว
สองชั่วโมงพี่น้องผมบอกเลย แต่ว่าแพ้เข้ามาก็ต้องมีเสือมีสิงมาอันนั้นก่อนเด้อ งานบ่เดินครับผมคิดบ่ออกมือสะบัดบ่ไป
หยาบค่ายดีวะต้อง
เออ เส้นก่อนแต่ว่าเขามาเนี่ยโอ้ยอยากกินหยังครับ มีกาแฟให้มีมาม่าให้ครับผม อ่ามีเสือมีสิง ให้พร้อม นะครับ อันนี้มันล้มครับตามภูมิประเทศเขาว่านะอาจารย์ อืม พี่น้องเงาเงาให้เห็นเลยครับ อุ้ยเงาว่ะอันนี้วะเยี่ยมภาพเลยวะ สุดยอดเลยวะ
เอาบอกเอาบอก
มักจากไหนแดงสั่นครับผมบอกเลย อืม สำหรับผมบอกก็เด้อคนหนองคายครับหนองคายอุดรหนองบัวลำพู นะครับ บ้านไก่เรือนเคียงกาฬสินธุ์มา ราคาพิเศษผมบอกเลย หนองคายอุดรหนองบัวลำพูเลยกาฬสินธุ์นะครับ มาโหลด ราคาพิเศษเป็นวะสร้าง
แม่แม่
ราคาพิเศษเนาะ
ใกล้ๆพ่อ
และที่สำคัญครับผมให้บอกว่ามาจากช่องนายพงษ์อ้วนคนโก มวลซืนโฮเซลจากช่อง YouTube
เสียเบียร์แล้วเรา
ได้เสือฟรีอีกตัวหนึ่งครับผมพี่น้องผมบอกเลยได้เสือฟรีอีกตัวหนึ่งเด้อ
เดี๋ยวยังน้อบัด
เออมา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  ผมบอกเลยครับ แต่ต้องแชร์ได้พี่น้องต้องแชร์พร้อม หนึ่งแชร์หน้า Facebook ครับผมกลุ่มบ่ต้องเดี๋ยวเพิ่นด่า นะครับอ่ะ
โอ้เม็ดสีลายวะ
เดี๋ยวได้เสือฟรีโอเค
โอ้ยังไปตัวนี้
อ่ะโอ้งามเลยอาจารย์ อืม โอเคพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ้งตอนประกอบกันเลยก็แล้วกันครับ อันที่เฮาปิดไว้เนาะเฮาอยากให้ต้องการให้เป็นสีดำ
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง เบิ่งเบิ่ง เดี๋ยวก็บ่ทายอันแรกเบิ่งเบิ่งสร้างสร้างคุ้มสร้างคุ้มท้ายเอาสร้างนะ
เฮา เฮาหลอกเออเฮาหลอกเทก็โอ้ย
ท้ายเอาสร้าง
โอ้ยขี้เดียจจะหาสร้างพี่น้องพูดนะพูดนะ <laughs> เออนั่นแหละครับผม เขาดอกครับตรงไหนเขาต้องการสี
บ่ไรอันแผ่นเทิงอยู่อยู่เทิงก่อนเนาะเออ
เออ
ยันยัน
สีโอเวอร์โลดพี่พลอยเอ
เออ เออเอา
อ
โอ้สีโอ้ย
ติดบ่
ไปแล้วไปไปเบิ่งมุมผมก่อนไปเบิ่งมุมก่อน
เออ เออ
เบิ่งมุมก่อน
มันถือเทปกาวเนาะ
มันติดเทปเก่า เอ้ยว่าเป็นหยัง
อืมเอาบ่เป็นหยัง
มันเทียบกาวกันยังเลยน่ะ
กระดาษ กระดาษติดบ่
แมนแมน
เทียบกาวบ่เนี่ย
โอเคเลยยัน
บ่แมน แมนบ่ มันชวนมาว่าจะติดน้ำมุมนี่แหละ
เอามาแต้มยันเอามาแต้ม
โอ้ อย่าเฝ้าอย่าเฝ้าพักก่อนพักก่อน
สีมันยังบ่ได้มันสียังบ่ได้
พี่น้องบัดนี้เฮาใส่เสร็จแล้วเด้มันนี่ครับนี่ละนี่ละ เสร็จเรียบร้อยครับผมโอ้ยสีนี่นะครับนี่ละอ่ะ
เอาปิดเพิ่นปิดเพิ่น
อืมนะครับ
ให้ลูกเมียเบิ่งเนี่ยบัดนี้จะรู้ว่าอายอยู่เบิ่งมือก็ได้แล้วอาย
เดี๋ยว อืม อันนี้เฮาตั้งอัน เฮาตั้งหาคลิปมาใส่ครับผมพี่พี่น้องเออ ปิดเลยปิดเลยนะครับสวย ป่ะเป็นอีกทรงหนึ่งเด้อหัวหน้าบัดนี้ นี่แหละครับผมตะกี้เป็นนาดำเนาะพี่น้องบัดนี้ บัดนี้เป็นสีบอลแล้วครับผมอาผู้ใดสนใจนะครับติดต่อครับเหน่งกาลานะครับผมเดี๋ยวเบอร์โทรผมจะใส่ข้างล่างให้เด้อพี่น้องเด้อ นะครับราคาตกลงกันได้ครับสนใจเฮ็ดกับส้นหนักกับส้นหลัง นะครับผมไผมากสีใดก็หามานะครับ เอาสำหรับพี่น้องเจอกันคลิปไม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณขอบคุณหลายๆพี่น้องที่แวะเข้ามาติดตามรับชมช่องไหนพวกคุณโก้มวลสื่อโนเซลนะพี่น้องนะ อ่ะสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวว่าสวัสดีครับอ่ะร่ำรวยเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งกันแล้วก็อย่าลืมพากันกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจกระผมด้วยนะครับ